สวัสดีครับทุกคนกราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ วิดีโอนี้ก็เป็นวิดีโอสาธิตนะครับ การแก้ไขนะครับ Samsung A14 นะครับ 5G รวมไปถึง 4G นะครับ รูปแบบการปลดล็อกก็เป็นเหมือนกันนะครับ โอเค วันนี้นะครับ โจทย์ของพี่ก็คือ Samsung A14 นะครับ ติดล็อกนะครับ รายเดือนนะครับ วันนี้พี่จะมาทำการปลดล็อกให้ดูนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ จะปลดล็อกนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ที่ LINE แอดใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับรวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์ 0938989099 นะครับปลดล็อกแล้วรอรับได้เลยนะครับ โอเคสำหรับ Samsung A14 นะครับ ทั้ง 5G และ 4G นะครับ รูปแบบการปลดล็อกของทางร้านนะครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกที่ค่อนข้างจะซับซ้อนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าปลดล็อกยากจริงๆนะครับ ลูกค้าบางท่านนะครับ อาจจะหาที่ปลดล็อกสำหรับรุ่นแบบนี้ค่อนข้างยากนะครับ ไม่ค่อยมีสถานที่รับทำนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามันค่อนข้างยากจริงๆนะครับสำหรับโปรแกรมรุ่นนี้ แต่ก็ทางร้านเราก็สามารถการปลดล็อกให้คุณลูกค้าใช้งานได้เหมือนเดิมได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมวิธีการปลดล็อกของทางร้านนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันว่าหลังจากปลดล็อกแล้วนะครับ ตัวเครื่องจะใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ รวมไปถึงสามารถใช้แอปธนาคารหรือว่าใช้รีเซ็ตค่าโรงงานได้หรือเปล่าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทำการปลดล็อกต่อกันเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาชมกันว่าหลังจากปลดล็อกแล้วหน้าตาโปรแกรมจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปชมกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่กระบวนการเข้าหน้าจอเมนู เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ Samsung A14 5G นะครับ และ 4G นะครับ ก็สามารถเข้ามาปลดล็อกที่ร้านแล้วรอรับได้เลยนะครับ สามารถใช้แอปธนาคารได้ทุกเครือข่ายนะครับ รวมไปถึงสามารถตั้งค่ารีเซ็ตโรงงานได้ด้วยนะครับสำหรับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจจะปลดล็อกนะครับ ก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ หรือโทรมาสอบถามได้เลยนะครับ โจทย์ของพี่ก็สำเร็จเป็นลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ